ราศีกันย์ได้อะไรมาราศีกันย์ราศีกันย์ได้ไพ่
ใช่ค่ะ
คิดเยอะคิดมากนะ
ยังไง
เพราะนั่นคือช่วงนี้ราศีกันย์จะมีเกณฑ์คิดมากคิดเยอะ
อืม
วางแผนคิดนู่นนี่นั่นอะไรก็คิดเยอะไว้ก่อน
อืม
กลัวไปก่อนคิดมากไว้ก่อน
อืม
เหมือนเจออะไรที่มันแย่มา
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังรู้สึกว่า
กลัว
ผวาอยู่กลัวอยู่
หวาดกลัวหวาดระแวงอืม
หวาดกลัวยังระแวงอยู่ ยังรู้สึกว่าไม่อยากจะกลับไปเป็นแบบเดิม
เออ
หรือไม่ก็ไม่อยากจะเจออะไรที่มันแบบเดิม
ขยากเลยก็ได้นะ
ยังผวายังกังวล
เออนะ
หรือไม่ก็จะทำอะไรก็รู้สึกคิดเยอะ
อืม
อะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้ถ้าเป็นภาพรวมอีกไลฟ์สไตล์นึงก็คือคุณจะมีเกณฑ์กังวลกับทรงผม
อ้าว
คุณอาจจะรู้สึกว่าทรงผมตัดดีไหม
ตัดไม่ถูกใจ
ทรงไหนดีตัดแล้วเด๋อ
เออ เออ
ไดไม่ถูกใจ
เออ
ทำสีไม่ work
มีอาการวีนเกี่ยวกับผมอีก
คันหัวมีโรคไมเกรนอะไรอย่างเงี้ย
รังแค อะไรที่เกี่ยวกับศีรษะส่วนบน
จะเป็นรู้สึกกังวล
เออ
จะลังเลเอาไงดี
ปวดหัวก็ได้นะ
กับทรงผมนี้อะไรประมาณนี้นะฮะก็ ราศีกันย์จะเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นในเรื่อง
ถ้าเป็น ผู้หญิงก็บางคนก็ต้องระวังเรื่องของมดลูกด้วยนะอาจารย์โอเกี่ยวกับสุขภาพภายในหญิงก็ต้องระมัดระวังมดลูกประจำเดือนเป็นยังไงมาปกติไหมหรือบางคนต้องระมัดระวังการกระทบกระเทือนถ้าใครที่ตั้งครรภ์อยู่ก็ต้องประคองครรภ์ให้ดีด้วย
โอ้ครับผม โอ้ครับผม
มีโอกาสเสี่ยงสูงที่คุณจะอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นระมัดระวังด้วยนะคะ
ครับผมถ้าเป็นในสายงานก็มีเกณฑ์ต้องเจองานที่ต้องเครียด
อ๋อ
งานที่ต้องใช้ความรู้งานที่ต้องระดมสมอง
อืม
งานที่ต้องใช้ความคิดเยอะ
อืม
งานยากๆอะไรประมาณนั้นจริงจัง
ทุ่มเท จริงจัง
หรือไม่ก็ต้องแก้ไขปัญหางานเฉพาะหน้า
ใช่หรือบางคนก็เหมือนได้แก้ไขปัญหางานมันผิดพลาดมาเอาลาตายแล้วนายตำหนิมาโดนตำหนิมาต้องแก้ไขแบบกระทันหันนะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับคุณก็จะกังวลคุณก็จะกลัวว่าจะกลับไปแย่อีกไหม
อืม
จะเครียดหรือเปล่าเงินจะหมดไหมหรือไม่ก็ใช้เงินก้อนนี้จะเป็นยังไงก็
อืม ต้องหยิบยืมหรือเปล่านะ
ต้องคิดเยอะจะเอายังไงดีนะฮะเพราะนั่นคือช่วงนี้ราศีกันย์ก็จะคิดเยอะในเรื่องตัวเลขนะครับตรงนี้ส่วนถ้าเป็นในเรื่องความรักก็แน่นอนครับคุณก็จะเป็นลักษณะห่วงใย
อืม อืม ใช่ค่ะ อ่า
ห่วงลูกห่วงหลานห่วงพี่ห่วงน้องห
อ่าอื่
วงพ่อห่วงแม่ห่วงคนรักมันเป็นลักษณะมีความวิตกกังวลความห่วงใยคนรอบข้าง
ม อืม อืม
หรือคนรอบข้างเอาปัญหาทำให้คุณต้องอดคิดมาก
อืม
ต้องไปแก้ปัญหาให้ต้องไปเคลียร์ให้
อย่าน้อยใจจนหาทางออกในทางที่ไม่ถูกต้องด้วยนะคะก็พยายามปรึกษาคนที่เราคิดว่าเราปรึกษาได้หรือถ้าพูดคุยอะไรไม่ได้เลยเนี่ยอาจารย์โอมและอาจารย์นิชนันยินดีให้คำปรึกษาชาวราศีกัน
ครับผม ใช่
นะคะเราจะมีทางออกที่ดีที่ให้คุณมีทางออกแล้วกันเนาะ
ใช่ครับผมสามารถที่จะปรับได้เปลี่ยนได้
ใช่
ดวงคนเรานะครับ
ปัญหามีทางแก้
สามารถปรับได้ปัญหามีทางออกนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดวงเนี่ยแค่ 30% คนเรา 70% นะครับ
คือการกระทำ
ใช่นะครับตรงนี้เพราะนั่นคือ30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟัน
ฝ่าฟัน
นี่ประมาณนี้นะครับนี่คือชาวราศีกันย์ครับผมครับ